เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Metal Slug Awakening นะครับ วันนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะเพื่อนนะจะตีหนึ่งแล้วนะครับนะก็ skin เข้าแล้วนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่เลย skin นะครับผม เอ่อในส่วนของ Violet นะครับ Dimension Breaker นะครับเป็น skin นักเรียนเนาะสวยงามขนาดไหนนะครับ หมดไปเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะว่าผม ผมไม่แน่ใจนะว่าเพชรที่ผมเตรียมมาเนี่ยจะพอหรือเปล่านะและตอนที่ผมเติมแพ็กเสร็จนะครับเขาจะมีคนเอาของมาให้นะครับแล้วผมกดออกเกมไปก่อน เหมือนว่าของหายไปเลยทุกคนรับไม่ทันนะครับอ่ะ อันนี้ก็มีอะไรมาแจกมีห่วงเนาะแล้วก็มีรายวันนะครับ arena เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ อันดับแรกเลยป่ะเดี๋ยวไปดูกล่องเซอร์ไพรส์เนาะอันนี้ก็คือ เอ่อเป็นการต่ออายุใช่ไหมต่ออายุบัตรแถมนะครับนี่เลย กิจกรรมเหลือสิบวันนะซื้ออายุนะครับบัตรเดือนนะนี่เลยก็สามารถไปซื้อกันได้เนาะ วิถ้าเกิดซื้อตอนนี้นะบัตรหรูบัตรหรูหราเนี่ยนะเราจะได้นะครับตั้งสามร้อยเพชรนะโอ้โหทำไมผมไม่ซื้อบัตรหรูหราเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> กดไปดูเห็นไหม มีร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับอันนี้รับรางวัลแล้วถูกไหม ก็ยังเหลืออยู่นะแต่ว่า น่าจะต้องมาซื้อแหละเหมือนกับว่าเขาเชิญชวนนะเพื่อนนะเขาเชิญชวนให้เรามาซื้อเนาะเนี่ยนะครับก็ได้เพิ่มตั้งสามร้อยเพชรนะครับก็คือ อ่าอันนี้ก็คือรับหนึ่งเดือนเนาะก็จะได้เป็น อ๋อเมื่อกี้ผมเติมเกมไปนะครับ <laughs> เมื่อกี้ผมเติมเกมไปนะครับอันนี้ก็ได้เนาะเติมสะสมนะครับก็จะได้ อ่าฮีโร่ส้มนะครับใช่ไหมอ่ะกดรับไปก่อนเนาะ นี่นะโอ้โหได้เทเวอร์เอามาให้ดีใจทำไมเนี่ยชิ้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นฉลองครบรอบนะครับเนาะฉลองครบรอบมีอะไรบ้างก็มีของมาให้เราแลกนะเนี่ยนะครับ อืม วิ่งมีชิ้นส่วนเลยครับเพื่อนๆแล้วก็มีอันนี้นะ เห็นไหม เอ้ยอันนี้คือแลกไปแล้วเหรอคือจิ้มดูเฉยๆนะ ยังไม่ได้กดอะไรเลย <laughs> แล้วก็มีเติมสะสมใช่ไหมอ่ะกดไปนะครับ สี่จุดเก้าเก้า เมื่อกี้เรากดไปแล้วใช่ไหมอ๋อนี่กดได้เพื่อนๆนะอันไหนที่เราทำแล้วนะ อันไหนทำแล้วเนี่ยคือกดได้ไปเลยนะครับอ่ะแล้วก็มีโบนัสต่างๆเนาะอ่ะมาดูขอพรจินนี่กันบ้างนะครับ เทเวอร์เหลือแปดวันนะแล้วก็มีนี่มาใหม่ครับผมโอ้โหน้องไวโอเลตโอ้โห แอนิเมชันแบบนี้ น่ารักขนาดนี้ใครจะไปอดใจไหวทุกคนนะครับเพชรผมมีหกร้อยห้าสิบไม่พอหรอกนะครับไป เดี๋ยวไปกดรับตรงนี้ก่อนนะอันนี้ผมสุ่มไปนะก็ ไปสุ่มซื้อนะครับตรงนี้ก็จะได้ทั้งหมดสามร้อยเนาะ ตรงนี้สามร้อยก็จะเป็นเก้าร้อยห้าสิบนะครับขออันนี้ไปแปลได้ไหมไป ขอเท่ๆหล่อๆซะหน่อยนะโอ้โหหกสิบ โอเค น้ำตาจะไหลครับผม หนึ่งพันสิบ นะอาจจะไม่พอด้วยนะครับอาจจะต้องกดเพิ่มแม่ กดอันนี้ไปนะครับมารับไปเพิ่ม เพชรแดงไม่มีที่ไหนแล้วนะนอกจากเติมแพ็คนะครับขอพรจินนี่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสุ่มกันเลยไหมเพื่อนๆมีอะไรมีอะไรในคลังอีกบ้าง มีอะไรในกระเป๋าบ้าง น่าจะไม่มีแล้วเนาะ อันนี้ก็คือฮีโร่นะครับหนึ่งชิ้นนะอันนี้ไม่เอานะ อันนี้ผมยังไม่ได้เลือกเลยนะครับเป็นในส่วนของคอเนาะเดี๋ยวว่าน่าจะเลือกอยู่ อันนี้ก็เป็นสีม่วงเนาะสีม่วงมีแค่นี้นะก็น่าจะอันนี้แหละนะครับสูงสุดห้าอันไป ไป น่องไก่เต็มยังไม่ได้เล่นเลยทุกคน แล้วก็กิวผมเล็กแปดที่นะครับเอ่อกิว BLUECHANEL นะเซิร์ฟห้านะครับใครอยากมาอยู่ด้วยกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีสงครามกิวนะ guild war สามสามด้วยนะครับก็มาอยู่ด้วยกันได้มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ หนึ่งพัน สิบ เมตรจะพอหรือเปล่านะครับ ไปขอฟรีไปก่อนแล้วกันนะการันตี <laughs> ฟรีฟรีขอสามช่องนะขอตีคีไปแล้วกันสามช่องนะโอ้โหคีสามช่องไปเอ้ยสองช่องก็ยังดีทุกคนนะฮะ อยากได้นานหลังๆอ่ะอยากได้นานหลังๆแต่เหมือนเขาล็อกนะอ่ะไปกดไปเลยครับผม มีเท่าไหร่ก็ต้องกดครับไม่พอก็ต้องไปเติมใหม่ <laughs> อ่ะนะครับโอ้ยไม่คีด้วย แล้วก็นี่เหลือแปดวันเหมือนกันนะเพื่อนๆนะมีเวลาแปดวันนะครับ จริงๆอะผมว่าตั้งใจว่าจะรอหลังยี่สิบห้านะครับแต่ว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะอยากเห็นกันแหละนะครับผมก็เลยมาจัดเลยแล้วกัน มันจะพอหรือเปล่าเนี่ย ขอคีสองทีไปถ้าคีสองทีมันก็จะประหยัดไปยี่สิบก็ยังดีนะฮะ หน้าแปดสิบอะผมขอผมขอคีทีเดียวผมก็เอาแล้วนะจริงๆ อันนี้ก็น่าจะ rate ปกติเนาะน่าจะ rate ปกตินะครับ อ่ะขอพรสำเร็จนะครับผมอ่ะได้มาห้าชิ้นส่วนเนาะ แล้วก็กดยี่สิบนี่คือได้ตัวละครเลยได้ไหมได้ได้ skin เลยได้ไหมไม่ไม่เอาสเต็กได้ไหม ไม่เอาสเต็กหมูได้ไหม อุ้ยที่ขุด <laughs> ได้ที่ขุดมาก่อนอ่ะโอเค ก็ยังดีอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ แล้วคือยังไงครับ ทำไมเขามีฟรีครั้งหนึ่งนะทุกคน ปกติมันไม่ฟรีนี้ใช่ไหมปกติมันห้าสิบเพชรเลยปะ โอ้โหคีด้วยนะครับเฮ้ยได้สองอันโอเคเอาอยู่ อ่ะ ไปครับผมอีกห้าสิบ ผมมีหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบใช่ไหมโอเคนะครับมา ขอคีแล้วกันเพื่อน ขอคีขอคี เอานะจะได้ประหยัดหน่อยนะครับเดี๋ยวเพชรไม่พอไม่ใช่อะไรหรอกโอ้ยคีว่ะ โอ้ยสองอันก็ยังดีนะครับแล้วเดี๋ยวแปดสิบผมขอคีสักทีนะ มา ลุ้นกันครับ โอ้ไม่คีแล้วอะ ได้มาสองร้อยนะถังน้ำมันอ่ะ ขอคีทิ้งได้ไหมอะ ถ้าไม่คีนี่สามทีเลยนะอุ้ยคีทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องจัดว่ะ ไวโอเลตอยากมาอยู่กับเราใช่ไหมเนี่ยไป ไวโอเลตออกมาเลยนะจะได้มีเพชรแดงเหลือบ้างนะครับ อ่าโอเค ไม่ได้นะครับอ่ะ แล้วก็อันนี้คือแปดสิบเนาะแปดเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าแปดหกสิบสี่ หกสิบสี่ เก้าแปดหกสิบสี่ผมมีหกหกศูนย์โอเคไงก็พออยู่แล้วปรากฏไปเลยแล้วกันครับ ได้ดูรีวิวกันแล้วเพื่อนๆคืนนี้นะครับขี้หน่อยเพื่อนขี้หน่อยขี้หน่อยขี้หน่อย ไม่คลีครับผม เฮ้ยก็ไม่เป็นไรครับขอขี้สักทีเลย มันจะได้ประหยัดหน่อย น่านะ เอ้ย คีสามไป โอเค สองนะครับ ขออีกทีได้ไหม ขอคีทิ้งได้ไหม ผมอยากเป็นคนที่สุ่มได้ไวโอโดยหมดเพชรน้อยที่สุดได้ไหมคอม <laughs> จะคอมตัวอัดเฉยเลย นะฮะ ทาง ค่ายอะไรวะเนี่ย จำชื่อค่ายไม่ได้นะเขาไม่ได้จ้างนะครับ โอเค มา แล้วก็ขอ ขอคลิกสักทีนึงอะ สอง สักทีนึง สักทีนึง สองอันช่อง สอง สองช่องก็ยังดี เริ่มดึกแล้ว ลิ้น ลิ้นเริ่มพันนะ เริ่มง่วงแล้ว คลิก อืม เจ็บหนักเลยเพื่อนๆ มาอีกสามทีฮะ แปดสาม ยี่สิบสี่ โอเค พออยู่ ก็ต้องขอขอบคุณนะ ช่วงห้าสิบเพชรเมื่อกี้ที่เขาคีให้เราเนาะ ไม่งั้นไม่พอจริงๆเนี่ย หมดประมาณเก้าร้อยเท่าไหร่ ผมหมดไปเท่าไหร่เพื่อนๆ อ่ะ นะครับ อีกแปดสิบเนาะ เก้าร้อยเท่าไหร่ มันมีอยู่ ยี่สิบ แล้วเหลือเท่าไหร่แล้ว อุ้ย ได้มาแล้วนะครับ ดีมาเลย น้องไวโอเลต โอ้ย ชอบช็อตนี้มากเลยเพื่อนๆ สุ่มใหม่ได้ไหม <laughs> สุ่ม skin ใหม่ได้ เผื่อจะได้เห็นฉากนี้อีกเนี่ย โอ้โห โอ้โห อ่ะ นะครับ ได้มาแล้วทุกคนนะครับ น้องไวโอเลต เหลือ ยี่สิบ เนาะ เมื่อกี้ผมมี หนึ่งพันสิบ ใช่ไหม ผมหมดไปนะครับ หนึ่งพัน ไม่ใช่ดิ เก้าร้อยเก้าสิบ เพื่อนๆ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ราคาก็ถือว่าโอเครับได้อยู่นะ แล้วก็นะครับ เพื่อนๆสามารถกดมาที่นะครับ ในส่วนของ อ่า แป๊บหนึ่งนะ จะมีนี่ตรงนี้นะครับ สามารถซื้อได้เนาะ นี่นะครับ เหมือนเห็นว่าให้ซื้อทีละครั้งมั้ง เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อทีละครั้งเนี่ยนะครับ จะได้เพิ่มการลงห่วงด้วย เวลาถ้าห่วงหมดเขาชอบบอกนะว่า เนี่ยลงเกิน สี่สิบ ครั้งแล้วคุณมาซื้อของในมอเนี่ย ซื้ออันเนี้ยทีละครั้งเพื่อนๆ อย่าไปกดลากนะ กดทีละครั้งบอก อ่า นะครับ แล้วก็ซื้อใหม่ อาจจะเสียเวลานิดนึงนะ คนดูอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ไม่เป็นไรผมชอบอะ เนี่ยซื้อไปเลยทุกคนนะ ซื้อทีละครั้งนะครับ เดี๋ยวลงห่วงเกิน สี่สิบ เราจะได้มีแต้ม แต้มลงอีกนะ ใครที่ยังไม่รู้นะครับ นำเทคนิคนี้ไปใช้ นะครับผม เพราะว่ารอบที่แล้วผมก็ลงเกิน สี่สิบ นะ แต่ว่ามันยังลงได้ เจ็ด ครั้งอ่ะ เออนะ เพราะว่าผมเหมือนกับว่ามาซื้อของในร้านเนี่ยบ่อยนะครับ เอ๊ะ เพื่อนน้องไวโอเลตครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอครับผม หมดเลย เพชรหมดเลยทุกคน เพชรฟ้าหมดแล้วครับ ไป โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมเหลือเพชรแค่พันห้านะ แล้วก็ อันนี้ชครบรอบหนึ่งเดือนใช่ไหมอ่ะ อันนี้ก็คือได้ไปใช่ไหม ได้แต้ม ได้แต้ม สามสิบเก้า แต้มทุกคนแล้วไปแลกนะครับ อู้นี่ไง สามสิบเก้า แต้ม แลกอะไรได้บ้าง ค่อยแลกแล้วกันเนาะ แลกท้ายๆนะครับ อ่ะ อันนี้ก็มีใหม่ขึ้นมาให้เรานะครับ มีตู้ใหม่หรือเปล่า อ๋อ เป็นอาวุธเลือกเองได้เพื่อนๆนะครับ ผมเลือก sniper ดิ มั่นใจสิครับ อ่ะ แล้วแต้มเกลือเรายังอยู่นะ แต้มเกลือยังอยู่นะครับ เรามีอยู่สองอันเราขุดเลยเนาะ เผื่อจะออกครับ <laughs> ออกตอนยังไม่สี่สิบเนี่ยนะ นายต้องตื่นแล้วแหละเพื่อน โอ้โหไม่หายนะครับ พอดูตัวเลขเป็นนี่ไม่ได้ลุ้นเลยนะ คือมันไม่หายอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วไอ้ตรงเนี้ยนะ ใครที่เป็นสายเติมน้อยสายฟรีอาจจะแบบค่อยๆเก็บซื้อก็ได้นะ อย่าไปซื้อทิ้งไว้นะไม่คุ้มนะ มาตอนนี้ผมมีเท่าไหร่ อ่า สิบแปดเนาะ เราขุดกันไปสักหน่อยแล้วกันนะครับ ไป เราขุดกันไปสักหน่อย หาอะไรมาอัพนิดนึงนะครับ ก็รู้เลยว่าขุดที่แรกไม่ออกหรอก เผื่อเอาปืนส้มปืนอะไรมาอัพค่า stat นะ มันจะได้พลังสูงนะครับ อ่า Gatling ม่วงก็ไม่เป็นไรเนาะ โอ้โห คือได้สีม่วงใช่ไหม อ่ะ ขุดอีกสองครั้งทุกคนนะครับ น่าจะการันตีส้มในครั้งหนึ่งนะครับ ไป พอแล้วที่เหลือเดี๋ยวเราขุดพรุ่งนี้ฟรีบ้างนะ เก็บที่ขุดฟรีไว้นะครับ เพราะว่าผมเติมแพ็คไว้เนาะ มันจะเป็นหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ใครที่เติมแพ็คเนี่ยเขาค่อนข้างคุ้มเนาะ อ่ะ ส้มมาเถอะ โอ้โห กระดานนี้ผมมีการันตีนะเนี่ย sniper ได้ไหมโอ้โห เอช เอ็ม จี มาทำไมล่ะครับ ไม่เอา จะเอา sniper ขี้เกียจไป ขี้เกียจเอาเศษไปซื้อ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าเพื่อนๆนะครับ เอาใครออกดี เอาใครออกดี โอ้โห มันต้องมีคนเสียสละนะครับ มันต้องมีคนเสียสละเกิดขึ้น อ่ะ ฮีโร่เนาะ น่าจะเป็นอีวาแหละ อีวาเธอไม่มี skin อ่ะ อีวาเธอไปอยู่ตรงอื่นก่อนได้ไหม อ่ะ ผมอัพเลื่อนขั้นก่อนนะ โอ้โห ทุกคนเลื่อนเยอะเลยแหละนะครับ ปลดล็อกเยอะเลยนะครับ เห็นไหมเลเวลสองแล้วนะครับ เป็นตัวละครให้แจกฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากเก่งอยากอัพอยากเท่ก็ต้องเสียตังค์ <laughs> ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ อ่ะ อาวุธมีไหม ผมขอปืนไฟแล้วกัน อ่ะ เปิดใช้ skill นะครับ อันนี้อ่ะ อันนี้เปิดได้ยัง อันนี้บาซูก้าเนาะ ยืมก่อนนะสกาเลตนะ เราไม่มีเลยนะครับ อืม ให้เราเถอะ แล้วก็เดี๋ยวผมเอาไวโอเลตไปเข้าทีมแป๊บนึงนะ เข้าทีมตรงไหนเนี่ย โอเค เข้าทีมนะครับ ไปเข้าแทนนี่เลย จริงๆมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ เพราะว่าเนี่ยเป็น Gatling เนาะ นี่ครับ Gatling มันต้องยืนยิงนานๆนะครับ แล้วก็ฮีโร่ของเรา นะครับผม อ่ะ เขาให้เลื่อนก็เลื่อนไปนิดนึงแล้วกันนะ จะได้ โอ้ยน้องนาเดียผมก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย หาลานเลื่อนไปให้หมดครับ ค่าพลังจะได้พุ่งฮะ เดี๋ยวไปลงดันจะได้ไปไกลๆครับทุกคน คลิปนี้อาจจะยาวนานนิดนึงนะ เด็กมันเถอะครับ <laughs> พี่ไม่เด็กแล้วนะครับ คนดูบอกพี่ไม่เด็กแล้วครับพี่ นะครับ เหมือนเด็กเห่อของเล่นอะไรประมาณนั้นเนาะ เป็นคำเปรียบเปรยนะครับ อ่ะ แล้วก็ได้นี่ครับ นาเดียนะ แล้วก็ไวโอเลตด้วยครับผม โอ้ยค่าพลังขึ้นนะ อีกนิดนึงก็ยังดีนะครับ และสิ่งที่เรารอคอยครับผม นี่เลย skin ไวโอเลตครับผม โอ้โห โคตรเท่ โคตรเฟี้ยว โคตรสวยสิ ไม่ใช่โคตรเฟี้ยวนะ อ่ะ รายละเอียดนะครับ แล้วก็ skin สวมใส่ครับผม โอ้โห ชอบช็อตนี้ยังเลย ไม่มีอะไรทำก็มากดใส่ skin เล่นนะเพื่อนๆนะ น่ารักดีนะครับ อ่ะ อาวุธนะครับ อาวุธมีอะไรให้อัพอะไรไหม เอช เอ็ม จี นะครับ อ่ะ ดาวไปอีกอ่ะ สามดาวแล้วเนี่ย เค เอ็ม จี นะ เค เอ็ม จี ก็เล่นกับไวโอเลตได้นะ บาซูก้าก็เล่นได้ ปืนไฟก็เล่นได้นะเพื่อนนะ แต่ผมไม่มีผมจะเล่นแกลลิงวันนี้นะ <laughs> จริงนะ ผมอยากเล่นแกลลิงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปลงดันเนาะ เอ๊ะนะครับ ในส่วนของมาดูคอดีกว่าว่าผมใส่คออะไรบ้างเนาะ สำหรับนะครับ เอ่อ นาเดียเป็นสาย support เนาะ เพื่อนๆจะใส่เป็นคอผู้แฝงตัวบนก็ได้นะครับ แล้วก็ หนอนเหล็กเนี่ยใส่อะไรก็ได้ ใส่เซตไหนก็ได้เนาะนะครับ แล้วแต่ชอบเลย ไวโอเลตเนี่ยถ้าผมว่าผมจะใส่ใส่นี้ไปก่อนนะ คอมังกรนะครับ ก็ ทุกสิบห้านัดเนาะ อันนี้คอมังกรเหมาะแกนเร่งสุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเป็นไลล่าเนาะ คุณก็ใส่เนี่ยสี่เซต ก็จะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็สกาเลตเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนนะ สกาเลตเดี๋ยวผมจะใส่เป็นซาตานแล้วนะครับ จะได้คีแรงๆเนาะนะครับ โอเค อัปเกรดคอก่อนไหม มีตังค์แล้วไง ตอนนี้เรามีตังค์แล้วทุกคนเนี่ย เราทำอะไรก็ได้ครับผม <laughs> ไม่ใช่นะ อัปเกรดคอโอ้โห ตังค์หมดเลยครับ ตังค์หมดอะไรอะไรก็หมดเนี่ย โอเค มา เดี๋ยวไปกันดีกว่าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลอง skin สกาเลตกัน มีตรงไหนที่ผมยังไม่ได้เล่นบ้างไหมเนี่ย กิจกรรมวันนี้ผมทำเสร็จหรือยังเนี่ย กิจกรรมรายวันยังไม่เสร็จเนาะ ซื้อพลังหนึ่งครั้งยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ พลังเต็มอยู่ ไปลองในที่ไหนดี จินนี่แล้วกันครับผม ไป โอ้โห น่ารักครับ ไวโอเลตเพื่อนๆ มา ไม่ได้ เธอต้องมาอยู่ตรงนี้ ไวโอเลต เธอจะไปอยู่หลังนาเดียไม่ได้ แก้ยังไงทุกคน แก้ไขทีมก่อน อืม นี่มันเซ็ต girl group สาวๆของเราครับผม ผมไม่เล่นเน้นเก่งนะเพื่อนนะ ผมเน้น skin สวยครับ ตามนี้นะฮะ ไป อ่ะ ยิงข้างหลังครับผม ยิง ยิงต้องยิงข้างหลังนะเพื่อนนะ ผมเอาเปิดแผลไว้ด้วยนะ แรงแล้วเนี่ย <laughs> อืม กดใหม่ครับทุกคนนะ นี่ไง มีแค่นี้แหละ ยิงได้แค่นี้แหละครับผม ยิงข้างหลังนะ พยายามยิงให้ติดวีคนะครับ ไวโอเลตเนี่ย เป็นไงทุกคน รัวแล้วฮะ กระสุนหมดก่อนนะ โอ้โห เท่าไหร่ damage เท่าไหร่ฮะ อุ้ย damage รอบนี้หกล้านนะเอาเรื่องแล้วเนี่ยนะฮะ skin ยังไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่อะนะครับเราก็ไปกดรับกันเนาะเพราะว่า ไม่เคยนะไม่เคยมาไกลขนาดนี้นั่นด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปลองนี่ดีกว่านะครับ dungeon ที่สนุกสุดมันนะครับ อ่าแผนล่าเนาะแผนล่าเนี่ยนะครับวันนี้ช่วงพักกลางวันผมไม่คิดว่าดันมันจะง่ายขนาดนี้เนาะผมเมื่อกาผมเล่นเฉยๆนะผมจะเล่นเอาแบบ เอาเชิงก่อนนะทุกคนนะสรุปว่ายี่สิบหก ยี่สิบหกง่ายจัดเลยทุกคน ผ่านเฉยนะครับผ่านแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย ยิงไปยิงมาเอ้าบอสตายซะงั้นนึกว่าจะยากก็ถือว่าถ้าใครผ่าน map ยี่สิบสี่อ่ะยี่สิบสี่ยากสุดแล้วนะที่มันเป็นด้วงอ่ะยี่สิบห้าก็ง่ายนะครับที่เหลือง่ายหมดแล้วนะ แต่แบบนี้ยากอยู่ทุกคน เลือดมันเยอะนะครับเลือดมอนมันเยอะนะ อืมนะครับเอามาแค่นี้เลย <laughs> จะตายเอานะเออ วิ่งแรงจัดเลยทุกคน อาจจะไม่ผ่านเลยนะเนี่ย หลบยังไงวะนะหลบยังไงวะนะเพื่อน ไรเฟิลถ้ามีเอามาด้วยเนี่ยมันทะลุได้เนาะ ตายไปแล้วครับโอ้กระสุนแรงจัดเลยเพื่อนๆ โอ้โห skill สวยครับ ไป ไปบังซูไปช่วยหน่อย โอเคเกือบไม่ผ่านนะครับถ้าไม่ได้นาเดียนะไม่ผ่านนะเนี่ย นาเดียก็เป็นตัวอีกอันอีกตัวหนึ่งที่ลงได้ดีนะครับเอาอะไรดีอะ ผมว่าผมต้องหา missile มาช่วยก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยไปรีใหม่ตอนหลังนะครับ เอา missile ก่อนไม่งั้นไม่ผ่านนะนี่แหละ สิ่งที่เราต้องการครับผม เดี๋ยวด่านบอลลีกันใหม่ครับ โอ้โหไวโอเลตสวยจริงเพื่อนๆจริงๆ ulti นะยังแจ่มเลยนะครับ นี่ไง missile มาช่วยน้องแล้วครับโอ้โหไม่ได้ตัวนี้นางเอก นางเอกจะตายง่ายๆไม่ได้ครับเรามารีวิวไวโอเลต โอ้โหไม่ทันเปลี่ยนนาเดียครับตายก่อนนะ แล้วการที่เล่น Gatling เนี่ยนะครับข้อยากของมันก็คือมันต้องกดค้างเพื่อนๆนะต้องกดค้างนะครับโอ้โหตาย ไม่น่ารอดอะแรงเหลือเกิน <laughs> แรงเหลือเกินนะมาลองให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับในนี้เนาะเหลืออะไรอีกบ้างล่ะ เดี๋ยวผมไปลองใน นี่ดีกว่าในบทดีกว่าเพื่อนๆบทผม เจ็ดสิบเอ็ดหรอเจ็ดสิบเอ็ด แผนที่ใช่ไหม อันนี้คือระดับยากปะ อ่ะหมดยากเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปลองให้ดูแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวไปลองไวโอเลตให้ดูโอ้ยแต่มันจะยากไปไหมอะเลือดน้องจะลดไหมเนี่ย โอเคนะครับมาก่อนจากกันไปเดี๋ยวลองแบบเต็มๆให้ดูเนาะ ไปทางไหนเนี่ยผมกิ้งไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้แล้วเก็บของไม่ทันด้วยกิ้งเร็วจัด ไม่ค่อยเหมาะ Gatling นะเพื่อนผมบอกไว้ก่อนนะผมอยากเล่น Gatling กับตัวละครที่ผมไม่มี นะฮะไลล่าไม่มีวันนี้ก็เอาไวโอเลตมาลองให้ดูเฉยๆนะถ้าไวโอเลตเป็นปืนไฟปืนอย่างอื่นจะคุ้มค่ากว่านะครับบาซูก้าปืนไฟ เอช เอ็ม จี ได้หมดยกเว้น ยกเว้นปืนเนี่ยเพราะว่ามันเป็น skill ที่ต้องแบบว่ากลิ้งเอากลิ้งเอากลิ้งยิงกลิ้งยิงนะครับ เนี่ยเห็นไหม skin มันอาจเอ้ย skill มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะเนาะ แต่ตัวละครสวยมากครับผม อุ้ยเกือบตก เกือบตกนะกิ้งไปก่อน ดู ulti ครับโอ้โห ulti สวยจัดทุกคน หนักปืนฮะไม่รู้หนักปืนหรือหนักอะไรครับกระโดดไม่ขึ้น ขอเลือดได้ไหมลุง ลุงให้อะไรผมมาเนี่ยผมอยากได้เลือดครับจังหวะนี้ผมบอสมาครับ ม้วนหน้ากิ้งยิงไปดิม้วนไปดิปาระเบิดเข้าไปฮะ โอเคนะครับมายิงเข้าไปยิงเข้าไปเฟี้ยงระเบิดฮะโอ้โห นี่เพื่อน คือถ้ามีบาซูก้าหรือลูกซองนะเออลูกซองก็เล่นได้นะจริงๆแล้วนะครับ กิ้งกิ้งกิ้งเข้าไปแต่ว่าลูกซองมันก็มีตัวเทเวอร์เนาะ นะครับแล้วก็มีใครกัน มี ตัวละครอย่าง ผมจะขึ้นไปยังไงเนี่ย ผมต้องวิ่งไปด้านนี้ใช่ไหม จะมีตัวละครเทเวอร์กับจิงโจ้อยู่แล้วนะครับอืมพวกปืนไฟแล้วพวกนี้เล่นได้นะแต่ว่า ไม่เป็นไรครับ ตัวละครอาจจะไม่ค่อยเข้ากับที่เรามีแต่เราก็อยากเล่นโอ้โหจะตายแล้วทุกคนนะ ผมขอเอาน้องมาปั๊มฮิวนะ โดนัทหล่นบ้างไหมเดี๋ยวให้น้องไวโอเลตมาเก็บโดนัทกินนะครับ นี่เป็นไงดูจากการกิ้งทุกคน มา ลุงลงมาลุงขอเลือดด้วยลุง โอ้โหเอาเหรียญมาให้ ลุงคิดว่าผมไม่มีตังค์ไงเนี่ยลุงเอาเหรียญมาให้ผมเนี่ย เราจะถึงบอสแล้วนะครับไอตัวนี้ใช่บอสไหมเนี่ยจำไม่ได้แล้วทุกคน นี่ไงนะครับ เก็บตัวนัทก่อนเก็บตัวนัทก่อนโดนัทยังมีรูนะครับ เฮ้ยจะตายนะลูกกินก่อนนี่แน่ กินก่อนกินก่อนทุกคน เฮ้ยมันถึกจังอะ ไม่ได้แต่ตายครับนางเอกตายไม่ได้ครับผม ให้โดนัทหล่นเยอะๆก่อนนะ มีไหมมีโดนัทหล่นไหม นี่เก็บโดนัทก่อนครับ เหมือนเลยเพื่อนๆนะ skin ค่อนข้างดีนะครับ ม้วนมายิงไงเรียบร้อยครับ โอ้ย skin สวยจัดเพื่อนๆใครที่มีไวโอเลตนะครับแล้วไม่ได้จัดเนาะ ไปจัดกันเลยครับขอร้องแหละสวยจริง อ่ะอันนี้ก็เก็บแต้มไปนะ เรียบร้อยครับผม โอเคคลิปนี้น่าจะรีวิวกันประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอไป อ่าเซตคอเซตเดี๋ยวขอไปฟาร์มคอสักประมาณสักพักหนึ่งนะพักใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวเรื่องคอให้เพราะว่าบางทีเนี่ยพูดแล้วมันไม่เห็นภาพเนาะเดี๋ยวไป หามาให้ดูนะเพื่อนนะสำหรับใครที่แบบว่าพี่ เอ่อคอแบบนี้ใส่ตัวอะไรได้บ้างนะครับตอนนี้ผมก็มีความรู้เรื่องคอประมาณนึงแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ของเราด้วยนะครับผมถ้าอยากให้มารีวิวดีๆแบบนี้อีกแล้วก็นะครับเดี๋ยวรอบหน้าจัดให้ใหม่นะครับวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ